บ้านทุ่งริมทาง นี่มันคือภูทรชัดๆ คือร้านพี่นี่คือมันมีอะไรให้ดูอ่ะ คือบรรยากาศนี่แบบ มันนึกถึงสมัยเมื่อตอนเด็กๆอ่ะ มันคือ บ้านนอก
อ่าใช่
นะบ้านนอกที่แบบ
ทำให้แบบธรรมชาติไงเราจะไปนั่น
ใช่ พวกนี้นะ บอกให้มันเป็นเทสส่วนตัว เขาเรียกรสนิยมส่วนตัว
ครับ ครับผม
มันอาจจะดูเหมือนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นขยะหรือเปล่า
อ่า
แต่สำหรับบางคนมันคือศิลปะ มันคือความชอบของเขาเพราะของแบบนี้ความเชื่อดูถูกกันไม่ได้นะครับทำร้านขนาดนี้นะ
ครับ หกสิบแปด
ขายผัดไทยขายอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ ขายอาหารอาหารไม่มีในเมนูแต่สั่งได้ครับ
เอ้า
อ้าว
แล้วลูกค้าจะรู้ยังไงอะปกติร้านเปิดกี่โมง
แล้วแต่ สิบโมง
แล้วปิดอะ
ปิดไม่มีกำหนดปิด
<laughs>
แต่ว่าครัวสองทุ่มครึ่งปิดแล้วนั่งกินเฉยๆแต่ว่าอาหารไม่มีอ่ะ
แล้วให้กินอะไรอะ
โอ้มันไม่กินกันแล้วมันอืดแล้วก็ว่าเรากินเหล้าอย่างเดียวแล้วพวกนี้โธ่มันจะไปกินอะไรทั้งคืน
โอ้